ถามพ่อ พ่อเลยบอกว่ามีคนหนึ่งที่อธิษฐานจะทำงานกับพ่อแล้ว เพียงแต่เจ้าไม่รู้ ตอนนั้นเขาไม่ได้พูดกับพี่วันเลยนะ แล้ววันหนึ่ง คือวันที่สมาธิอย่างนี้แหละ ท่านเจาะเลยนะ เจาะชื่อเขาขึ้นมาเลย โดยที่เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเรียกน้องนะ ณ ตรงนั้นเนี่ย ท่านก็เลยบอกว่า เนี่ยคือสิ่งที่เขาอธิษฐาน โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งบอกใคร แต่พอพี่วันเห็นรูปที่เขาอันนี้มา พี่วันก็เลยบอกว่า จริตของเขาเนี่ย เขาชอบพ่อในพระร่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่าทีมงานทูตสวรรค์ที่ไปประกบเนี่ยจัดสรรให้แล้วนะ แล้วพี่วันก็เลยรีบบอกน้องไปว่าถ้ายังไงนะ พี่วันจะส่งหนังสือที่นี่ให้ไปสัก9 หรือ 10 เล่มเป็นแบบอย่าง เผื่อมีเพื่อนมาปฏิบัติธรรมไม่ต้องแบบเหมือนพี่วันแต่ก่อนเนี่ย เอามาทีละแผ่นอย่างนี้แล้วก็มาหนีบแป๊ก แล้วก็สวด แล้วก็สวดผิดสวดถูก เพราะว่าพี่วันด้วยความที่ถูกเลือกก่อนที่เราจะเก่งธรรมนะคะ เนี่ยพี่วันจึงบอกว่าใช้ใจเข้าไปเลยนะ วันหนึ่งนะพี่วันจะบอกไว้ว่าท่านรู้วิธีที่จะให้บำเหน็จบำนาญกับลูกหลานที่ทำงาน พี่วันเนี่ย วันที่ท่านมาให้จนตัดหนี้22 ล้านได้อะ10 ปีทำงานเป็นเหมือนปีที่10จริงๆเลย แล้วพี่วันก็ไม่เคยคิดนะ พอปีที่10ผ่านไปท่านก็บอกว่าต่อไปจะมีกล่องของขวัญจะหามให้เรื่อยๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านรับปาก แล้วพี่วันก็คิดแต่ในใจตอนนั้นหมดหนี้แล้วเราสบายละ เราไม่กังวลอีกละนะ แต่สิ่งที่เราเนี่ยมานั่งเห็นเจ้าตี้ไถโทรศัพท์อะในอย่างนี้แหละเขาไถไปด้วยชุดขาวนะ แล้วท่าเขานี่สบายมาก บางทีก็ไขว่ห้างไถ แล้วพี่วันก็คิดในใจป้ามันสบายแท้ เขายังบอกว่าเขามีทุกข์ แต่ตอนนั้นไม่คิดว่าเขาทุกข์เรื่องลูกมากนะคะ เพราะหนึ่งนะ ห้องเช่าก็มี ที่ดินก็มีลูกก็ลูกตัวคนเดียว แล้วโอ้โหรับเฉพาะคอลลาเจนบริษัทนี้ 70,000 เราก็นึกในใจว่ามันทำยังไงคอลลาเจน 70,000 ไม่รู้ด้วยว่าคอลลาเจนคืออะไรตอนนั้น เข้าใจไหมคะ นั่นคือเวอร์ชั่นหนึ่งของพี่วัน แล้วพี่วันกลับได้ยินหลวงพ่อปานที่อยู่วัดท่าซุงอะค่ะนะ แล้วก็เสียงตามสายนี้เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างเดียวอยู่แล้วไม่มีหลวงพ่ออื่นนะ สุดท้ายท่านก็เลยมาพูดว่า การที่ลูกอะเป็นฆราวาส ลูกจะทำเหมือนพระไม่ได้ ฆราวาสคือผู้ที่ต้อง มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อบรรลุธรรมแล้วรีบ อธิษฐานให้บุญบารมีตัวเนี้ย ไปทำภารกิจทางโลกให้ได้ นะเมื่อก่อนพี่วันไม่เอาอะไรเลยชุดสวยๆนี่กองเป็นเยอะอะไรเพราะว่าปล่อยให้ตัวเองแบบว่า กินนอนทำสมาธิสุดท้ายสิ่งที่ท่านมาเตือนอีกอย่างหนึ่ง ท่านเลยบอกว่าญาณฌานให้ฝึก ถ้าไม่ฝึกญาณฌานเนี่ยใครก็สวดมนต์ได้ ไปที่ไหนก็ได้จนกระทั่งที่วันฝึกจนกระทั่งเนี่ย ญาณลงแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเวลาดึงหูน้อง ใครก็ตามถ้ามีญาณแฝง ตัวพี่วันเนี่ยจะร้อนวูบออกมาหรือไม่งั้นก็มีฮึดขึ้นมาในร่างกายจากที่เราสงบเราเริ่มรู้แล้วว่าตัวเนี้ย เป็นพลังงานที่ท่านให้เอามาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมติน้องนุ่นมาหาพี่วันหรือน้องกิตลวีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติพี่วันผลักบุญให้ไปใหม่ๆพี่วันจะบอกว่ามีลูกหลานมีใครที่อยู่ใกล้เราไปแบ่งบุญให้เขานะแล้วก็ดึงเพราะพลังงานตัวเนี้ยจะยังศักดิ์สิทธิ์จะยังอยู่กับน้อง เข้าใจเนาะเพราะว่า บางคนก็บอกว่า คือด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าพ่อใหญ่มีจริงนะ พอ ความรู้สึกว่า เราเนี่ย จะอยู่คนเดียวได้ยังไงกับการทำงาน นะ พี่วันก็ไม่เคยบอกแฟนนะว่าพี่วันต้องรีโนเวทบ้าน14หลัง แล้วก็จะต้องมาปล่อย นะแต่พี่วันเคยบอกน้องๆที่อยู่ใกล้ชิดพี่วันนะว่าเนี่ยคือพี่วันสรุปออกมาแล้วอย่างนี้ วันที่พ่อมาบอกกับเนี่ยค่ะน้องนุ่นซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่วันก็ไม่รู้หรอกว่าทองจะขึ้นเข้าใจไหมพ่อบอกปุ๊บทองกระโดดขึ้นนะน้องนุ่นเนาะวันสองวันสามวันอาทิตย์นั้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เราไม่รู้พอเราไม่รู้เสร็จพ่อเลยบอกว่าทางนู้นน่ะ เขาปิดร้านไปนอนเล่นก็ได้เพราะทองมันขึ้นเยอะ แต่ลูกอ่ะต้องออกไปก็เลยว่าออกไปทำไมพ่อจะได้พิสูจน์ไงว่าเมื่อไหร่ที่ลูกยังทำงานให้พ่อ เงินจะไม่หยุดมาหา ซึ่งตรงนั้นเราก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็คือลองทำไปเรื่อยๆแต่มันมีวันหนึ่งในวัดบ้านจิก น้องตั้มเนี่ยอยู่กับพี่วันพี่วันค่ะลอตเตอรี่ยืนเรียงแถวให้เลือก <laughs> พี่วันก็กำลังจะคิดในใจนะ ก็ได้คือพี่วันเป็นคนแบบถ้ามีตังอ่ะคือเป็นคนเหมือนกับน้องๆแหละคือสปอร์ตกล้าได้แต่ยานลงกลางนั้นเลยเจ้าจำไม่ได้เหรอว่าดวงเจ้ามันไม่ใช่เดือนนี้จะพาคนอื่นผิดพอนึกได้อย่างนี้ปุ๊บ ความรู้สึกว่า จะพาน้องเสียตังค์ทำให้เราเลือกที่จะมองผ่านตรงนั้นไปแล้วก็หันมาบอกน้องว่า พี่เคยถามพ่อ ตอนที่พ่อมาไงจำได้ไหมว่าพี่อาจจะได้เดือนมีนาเพราะฉะนั้นกุมภาไม่กล้าซื้อเลย <laughs> ขนาดพ่อพระแล้วพ่อบอกว่านะบ้านน้องตี้เลยนะแล้วเป็นพระที่เอาไปไว้หิ้งข้างบนสุด ท่านพูดออกมาเองเลยว่า อยากได้โชคดูเอาที่แปะทองพี่มันก็ไม่กล้าดู <laughs> นะพี่มันแปะเสร็จพี่มันก็เดินไปนะแต่ก็มีคนดู แล้วเขาก็เห็นตามนั้นจริงๆอันนี้เป็นบ้านของน้องตี้นะแล้วก็เป็นพระ ที่น้องตี้เนี่ยให้น้องเอิงไปเอา เขาเรียกบูชามาจากวัดสายลมซึ่งพอพี่วันมาถึงบ้านตรงนี้ก็เลยว่าพ่อทำไมไม่ให้องค์นี้แล้วให้หนูไปแปะทองให้หนูเห็นอย่างเดียวท่านก็บอกว่า ยังไม่รู้สึกขัดข้องหมองใจเลยนะก็บอกยังไม่ถึงเดือน เดือนกุมเดือนนี้เดือนกุมภาพี่วันจะได้มีนานะพี่วันก็มาคิดในใจนะทำไมทองที่นั่นแปะที่นี่เป็นทองที่แผ่น น้องตี้ขึ้นบ้านใหม่เลยเอามาให้แพ็คใหญ่เลยนะคะคือแปะที่นั่นเสร็จเหลือเท่าไหร่เอามานี่หมดเลย
วันนี้ก็แปะแล้วก็วัน1 มีนาก็เจ๋งเลยค่ะพ่อจ๋า
อย่างนี้คิดเร็วเนาะ ฮะ สังเกตไหมถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเลขนี่อ๋อยนี่จะคิดเร็วที่สุดเลยมาถึงขันใหญ่จะอยู่ตรงไหนก็ได้อ๋อยจะหาจะรู้จัก พี่วันกำลังจะบอกว่าพี่วันยังไม่ได้ทานข้าวนะคะเธอไปรื้อขันมาแล้วค่ะสักพักด้อมๆมองๆเอ้าเห็นอยู่ข้างหลังเราก็เลยคิดในใจพ่อเลยบอกว่าให้เขาทำหน้าที่เขาไปเขามีความผูกพันกับตรงนั้นพี่วันก็นั่งกินกระเพาะปลา แล้วพี่วันก็บอกว่าโอ้โหแล้วท่าเขานะเขายกน้ำแล้วหนักอ่ะคือน้องนุ่นเนี่ยก็เคยเห็นแล้วนะอันนี้ตัวเตี้ยกว่าน้องนุ่นเข้าใจว่ายกไปแล้วไปวางก่อนจะเปิดประตู พี่วันก็ เกือบกระเพาะปลาเกือบออกก็เลยแกล้งขี้เกียจแอบดูเพราะว่าเห็นความตั้งใจของเขาเมื่อก่อนจะเป็นขันเล็กนะคะขันตัวนั้น ที่จะรู้เรื่อง ใครจะเสียหรือไม่เสียบางทีท่านมาลงในขันให้ แต่ตอนนี้น้องก็เปลี่ยนเป็นขันใหญ่ก็ใช้มาหลายหลายยกละนะ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้หนึ่งนะคะ น้องๆที่นี่จะศรัทธา ในการเห็นกรรมแล้วก็ให้ออกอาการทำสมาธิและคลายกรรมได้ โดยบารมีหลวงพ่อคงจะมาคุมสัญญาณช่วยนะคะแล้วก็ จะต้อง คนคนนั้นเนี่ยจะต้อง มีอำนาจของ ถวายบาปถวายเวรถวายกรรมต่อพระรัตนตรัยนี่คือหนึ่งที่ที่นี่ทำได้นะคะ สองที่ที่นี่ทำโดยที่ไม่รู้ว่าทำได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือน้ำนี่แหละ พี่วันก็ไม่รู้ว่าใครเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่รู้แต่ว่าพอน้องเอามาเอาทำก็ทำนะ จนหลังนะพระเยซูคิดกันเลยว่านี่คือปฏิสมา คือการให้เห็นผลบาปที่สลายออกมาหรือในการที่ข้างบนจะเชื่อมลงมาในสรรพธาตุดินน้ำลมไฟ นะตัวเนี้ยเพราะบางคนจะถามอะไรจะออกตอนนั้นซึ่งตัวพี่วันจำไม่ได้แล้วล่าสุดเนี่ยจำได้ว่าน้องนุ่น น้องนุ่นเขาจำได้แต่พี่วันก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเขาเท่าไหร่น้องนุ่นเขาก็เลยเหมือน มาบอกว่า วันอะไรนะที่พ่อจะให้อะไรนะ
พ่อบอกว่าลูกไม่ค่อยได้ขอแต่ไม่ต้องลูกเกรงใจแต่ว่าเดี๋ยวพ่อจะจัดสรรให้
อ่ะพูดให้เป็นวิทยาทานหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่เขามาเตือนพี่วันเองนะซึ่งวันนั้นมีคนจุ่มน้ำเยอะมากและเขาจะอยู่คนสุดท้าย มาตรงนี้เลยจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มาด้วยกัน
ตรงนี้
เขาปิดทองอยู่หลังพระเยอะนะพ่อส่งมา
วัน วันที่จุ่มน้ำล่าสุดที่เปิดบ้านนะคะ พ่อบอกว่าลูกพิมตะลูกไม่ค่อยได้ขออะไรเพราะลูกเกรงใจแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อจัดสรรให้แล้วอีกประมาณวันหรือ2 วันพี่สาวอยู่ดีก็โอนตังมาให้80,000โอนมาด้วยความเสน่หาไม่อยู่ดีก็โอนมา
สิเนหา
เลยโอ้เหมือนพ่อว่าจริงๆด้วยพ่อจะจัดสรรให้ช่วงนั้นกำลังกรอบเลย <laughs> ดีใจดีใจ
อ่า มีแค่นี้เหรอแน่ใจอ่ะ <laughs> จำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ง่วงนอนแล้ว นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นเกิดจากการจุ่มน้ำแล้วทุกครั้งเนี่ย น้องนุ่นเนี่ยครั้งแรกที่เขาประทับใจเขาอยู่กับน้องกุ้ง2 คนเก็บขยะให้พี่วัน เพราะหนึ่งให้ทุกคนออกไปก่อนแล้วเขาจะเก็บขยะแบบบางทีพี่วันก็จะมีแบบพูดมากน้ำลายไหลอะไรเงี้ยก็ทิ้งเขาก็จะเอาไปทิ้งให้แล้ววันหนึ่งก็อยากจะบอกว่า2 คนนี้เขาอยู่พออยู่ปุ๊บเขาช่วยกันเทขยะเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่วันก็ไม่กล้าถามถึงคุณแม่เพราะรู้แต่ว่าคุณแม่ไม่อยากให้ใครเข้าเยี่ยมคุณแม่บุญธรรม อยู่ดีๆก็เลยถามน้องนุ่นว่า น้องนุ่น อย่าว่าพี่วันว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ สัญญาณมาเป็นแบบนี้ก็เลยแบบร้องไห้ใหญ่เลยบ้านน้องนุ่นจะมีการร้องไห้ครั้งใหญ่ แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นพลังงานจากข้างบนส่งลงมาซึ่งน้องนุ่นน้องกุ้งนั่งอยู่ด้วยกันนะ แล้วพี่วันก็ด้วยความที่เข้าอย่างเงี้ยพี่วันจะปิดโทรศัพท์จากการรับของทุกคนแล้วพี่วันก็ลืมเปิดโทรศัพท์น้องก็ไปนะคะ อยู่ดีๆคุณแม่น้องนุ่นน่ะ มาหาพี่วันเพราะจำพระองค์นี้ได้ จำปุ๊บเข้ามาฟุบเลยแล้วพี่วันก็รู้สึกว่าใครเข้ามาทำไมแบบ เหมือนอยากให้พี่วันช่วยอะไร นะแล้วพี่วันก็ไม่ได้รับข่าวอะไรกับน้องเพราะพี่วันเป็นคนปิดโทรศัพท์เอง นะแต่พี่วันบอกเรื่องนี้กับน้องว่า นะ ข้างบนบอกว่าบ้านน้องนุ่นจะมีการร้องไห้ที่ เสียงดังแล้วก็ เยอะ พอจากตรงนั้นก็เลยถามท่านว่า หนูรู้แต่ว่าร่างนี้เนี่ย มีไม่กี่คนที่จะใช้ร่างหนูได้แต่ตรงเนี้ย ทำไมท่านไม่ออกไป แล้วปุ๊บก็เลยถามอีกครั้งหนึ่ง ว่า ท่านยังอยู่กับหนูไหม ยังอยู่คุณไบอันก็เลยบอกว่าดาลิง เธอเหมือนตาเธอน่ะ อยากแต่จะร้องไห้ตลอด มีคนอยู่กับเธอใช่ไหมเดี๋ยวบอกมี ก็เลยบอกว่า หนูรู้จักท่านไหมก็เลยพูดอย่างนี้ตรงๆ ท่านบอกว่ารู้จัก แล้วถ้ารู้จักเนี่ย ท่านเคยปฏิบัติธรรมกับหนูไหมใช่ แล้วท่านเนี่ยใช้ชื่อว่าอะไร ได้ยินแต่เสียงแบบห่างมาก คุณวันแม่เอง แม่คุยกับนุ่นไม่ได้เลย น้องไม่ได้ยินแม่เลยเราก็นึกในใจแล้วอยู่ดีๆแล้วแม่อยู่ที่ไหน เขาเอาแม่มาวัดแล้ว แล้วอยู่ดีๆใบอะค่ะเป็นใบซอง ซึ่งเขียนว่าทำบุญกะคุณวันทุกอย่าง ขอกลับนิพพานแล้วก็ลงชื่อแม่เฉยๆเลย ไม่มีชื่อ ลงชื่อแม่ ใบนั้นอยู่ดีๆปลิวออกมาจากหิ้งพระ ชั้นสีชมพูพอปลิวมาปุ๊บคุณไบอันแกเดินไปดาลิงใบปลิวมาหยิบอันนั้นแหละพอหยิบมาปุ๊บ นะ ก็เลยรู้ว่าท่านเนี่ย เข้าร่างไม่ได้แล้วท่านก็รักหลานมากนะเดินเข้าห้องหลานทุกคนเลย แล้วสุดท้ายท่านก็เลยมาเล่าบางอย่างให้พี่วันฟัง แล้วพี่วันก็เลยตามไปไหว้ท่านที่วัดแล้วจากนั้นก็บอกแม่ว่า แม่อย่ากลัวอย่าตกใจนะอยู่กับหนูนี่แหละเดี๋ยวหนูจะเชิญ เบื้องบนให้เพราะหนูทำงานให้ท่าน ท่านกลับเป็นผู้ที่บอกเนี่ยบ้านติดกันตรงเนี้ย ทุกครั้งที่พี่วันสวดมนต์นั่งสมาธิยามนี้ จะมีแมวตัวหนึ่งถูกสาปลงมา มาจากการเป็นเทวดาผู้หญิงก็เป็นนางฟ้าแหละนะพี่วันก็จริงเหรอพี่วันก็ไปเปิดม่านเปิดเห็นกำลังจะหยิบกล้องถ่ายรูปถ่ายแต่เขาก็ยังไม่นี่ตอนเขานั่งเนี่ยเขานั่งแบบอย่างเงี้ยค่ะ น้องเอ๋ลองนั่งดูซิเวลาน้องเอ๋ <laughs> น้องเอ๋ลองนั่งซิ <laughs> น้องเอ๋เขาชอบนั่งท่าที่แล้วพี่วันจะนึกถึงแมวตัวนั้นทันทีคือเขาหมอบอะค่ะอย่างนี้แล้วพอพี่วันจะถ่ายรูปปุ๊บ เหมือนอารามเขาตกใจเพราะพี่วันเปิดม่านแต่ก็ยังถ่ายได้นิดนึงพี่วันก็เลยว่าน้องนุ่นคุณแม่อยู่วัดนะตอนนี้คุณแม่บอกว่านางฟ้าที่โดนสาปตรงนี้เป็นแมวมาอยู่บ้านนี้มาแอบดูพี่วันปฏิบัติธรรมทุกวันกำลังสื่อถ่ายได้ก็เลยส่งให้น้องนุ่นดูแล้วจากนั้นเนี่ย นะพี่วันก็เลย ได้คุยอะไรกับท่านบางอย่างสุดท้ายท่านก็มี เหมือนท่านน่ะมีบารมีหลวงปู่มั่นเนี่ย คือท่านน่าจะประทับ ในเรื่องของการที่แม่เนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดแล้วมีทุกข์แล้วก็เป็นอะไรที่แม่เนี่ยมองว่าอยากจะช่วยงาน แต่ว่าร่างไม่ไหว เนี่ยก็เลยเหมือนกับพี่วันก็เลยว่าพ่อหนูจองร่างนี้ไว้แล้วพ่อมาเอาทำไมพ่อบอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> คือที่งงว่า คือลูกเขาก็อยู่กับเราเข้าใจไหมแล้วเขาก็สอนทำแล้วทำไมแบบพ่อมาเอา พ่อไม่บอกเลยเอาวันที่แบบว่าลูกเขาจุ่มน้ำแล้วมาบอกอะค่ะแล้วน้องนุ่นก็เลยมาเล่า บางอย่าง ที่เกี่ยวกันนี้แล้วน้องนุ่นก็กับครอบครัวก็พิมพ์เกี่ยวกับหนังสือ พระราชทานเพลิงศพใช่ไหมแล้วมีเรื่องพศอะไรเนี่ยเนาะผิดแล้วท่านก็มากอด <laughs> สามีพี่วันก็ต้องไปหอมพ่อน้องนุ่นเข้าใจไหมสามีพี่วันก็เลยว่าอันนี้น่ะฉันไม่ถือนะเพราะถือว่าเมียเขาอยู่ตรงนี้แบบเหมือนเมียตัวเองไม่ได้แรดนะ <laughs> แต่ว่าแม่ของน้องนุ่นเขาอยากกอดพอไปกอดเสร็จปุ๊บก็รีบบอกน้องนุ่นน้องนุ่นแม่บอกว่าให้ดู ในนั้นนะว่าพศอะไรสักอย่างเนี่ยผิดนะน้องนุ่นก็ไปดูถึงรู้ว่าผิดคิดดูว่าท่านละเอียดขนาดว่าอ่าน นะพวกเราก็ไม่รู้เรื่องคนแจกเขาก็ไม่รู้คนเอามาก็ตั้งไว้แต่คนที่มาเยี่ยมเราบอกว่าอันนี้ผิดนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแม่ก็ดีใจมากเลยที่แบบว่าพ่อเนี่ยทำให้สมเกียรติกับแม่คือเหมือนเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล ศิริราชแล้วทำให้มีพระราชทานเพลิงศพเกิดขึ้นเนาะตัวพี่วันก็เลยบอกว่าเพียงแต่ในพระราชทานเพลิงศพไม่มีคนอ่านเลยไม่มีใครรู้ว่าผิดพศเนี่ยแหละก็เลยโทรไปบอกน้องนุ่นเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ย น้องอ๋อยก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะให้จับลอตเตอรี่ น้องนุ่นก็มองคนอื่นหมดว่าเป็นงานของแม่ให้จับเนาะพี่วันนี่แหละก็คือจับก็จับนะสุดท้ายเจ้ากุ้งหรือใครนี่แหละไป ปรากฏทุกคนตรวจหมดไม่มีใครถูก แต่คนที่ถูกแล้วไม่ตรวจคอยถามแต่คนอื่นคือ <laughs> ก็เลยได้ไปวัดเขาสมโพธิว่า มีตังเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เคยไปอะค่ะ สุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกเรื่องราวหนึ่งจำไว้นะคะเมื่อถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องทำงานยังไงซะทีมงานเนี่ยจะไม่ปล่อย ก็เหมือนพี่วันเนี่ยพูดให้กำลังใจแฟนว่าไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าพูดถึงความมั่นคงทางจิตน่ะคือฉันมาถึงขั้นนี้แล้วน่ะเธอจะไป6 ปี 10 ปีฉันไม่มีเรื่องอย่างว่าอยู่แล้ว ฉันขอแค่ว่ามีตังพอไม่มีเธอไม่เป็นไรนะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าลูกฉันเธอคุณไมอันเขาก็จะบอกว่าเข้าใจนะสิ่งที่อยากจะบอกอ่ะ คือเราต้องบอกพ่อ ประชากรของโลกอ่ะเขาอยู่เป็นครอบครัวในเมื่อตัวหนูผู้ทำงาน ทางทำให้พ่อ นะวันหนึ่งรายได้ทางสามีก็ไม่ได้จะมีมั่นคงยิ่งกับลูกอ่ะเราต้องช่วยเหลือตัวเราเนี่ย ไม่รู้จะตายวันไหนวันหนึ่งด้วยบุญกุศลที่ตั้งใจตัวเนี้ยขอให้เป็นเนื้อนาบุญ ขอให้เป็นบุญกุศลที่เราตั้งจิตปรารถนา ตัวเนี้ย พี่วันต้องเข้าหาขนาดไหน ถ้าถามเนี่ยน้องนุ่นเขาเคยถามว่าพี่วันเนี่ยนั่งรถมาด้วยกันพี่วันส่งบุญตอนไหนยังไงคะ คือพี่วันก็พูดธรรมดาแต่พูดแค่อยู่ในใจ นะน้องก็ไม่ได้ยินแต่น้องก็อยากรู้ว่ามาด้วยกันแกส่งบุญตอนไหนยังไงพี่วันคะพี่วันส่งบุญแล้วหรือยังคะพี่วันส่งตอนไหนคะส่งยังไงคะคือเขาอยากรู้เทคนิคไงนะพี่วันก็เลยบอกว่าบางครั้งจำไว้นะคะ ถ้าโดนปลุกให้ตื่นมาฉี่ แล้วเวลาจะกลับเข้าไปแล้วถ้าเราแต่ถ้าง่วงจริงๆให้นอนไปเลยแต่ถ้าไม่นอน ให้ทำเหนือปุถุชนคนธรรมดาที่เขานอนกลางคืนตรงนั้นน่ะญาณสงบจะเกิดขึ้นเพราะหนึ่งไม่ถูกรบกวนอะไรเราก็แค่พ่อจ๋าระลึกนึกถึงพ่อนะคะหนูมากราบพ่อหนูมากราบทีมงานของพระองค์ท่านมากราบทีมทูตสวรรค์ทีมผู้คุมกฎทีมผู้บริหารจักรวาลกราบทั้งในกามภพรูปภพอรูปภพอบายภูมิทั้งสี่จนถึงพระนิพพานและลูกขอให้ท่านเนี่ยอย่าส่งทอดทิ้งลูกเลยพอคุณไบรอันได้ยินอย่างนี้มันไม่เคยบอกสามีเลยว่าอย่าทอดทิ้งมันบอกแต่พ่อเขาก็เลยพูดบอกว่า Hello darling why you to talk that with father father not gone from you only me that gone from you a little bit <laughs> พี่วันก็เลยบอกว่า อัน เธอจากไปฉันน่ะทำใจได้เพราะเกิด จากพลัดพรากผิดหวัง แต่ถ้าอยู่แล้วทำให้ทุกข์ ไม่ควรที่จะอยู่แต่ถ้าไปแล้วมีความสุขแล้วไปทำให้ตัวเองเติบโตเราก็ควรจะแยกกันสักพักหนึ่ง แต่ฉัน รู้ว่าวันที่ เธอจากไป กับวันที่ฉันมีโอกาสอยู่ใกล้พ่อมากที่สุดฉันกลับดึงเงิน20 กว่าล้านตัวเนี้ยมาใช้ได้ แต่กับเธอที่จากไปแล้ววิ่งทางโลกที่มากมายเธอเจอแต่วิบากกรรมบางตัวเล่นเธอจะต้องรู้ตัวนะว่าต่อไปอ่ะ เธอต้องใช้จิตที่เหลือเวลาเธอแบบสงบนิดหนึ่งเธอเชื่อมเลยเชื่อมเลยนะเพราะฉะนั้นพี่วันจึงถามว่าเดี๋ยวนี้พี่วันต้องปฏิบัติธรรมเช้าเที่ยงเย็นไหมว่างตอนไหนเข้าห้องน้ำบางทีพี่วันไปที่อื่นพี่วันก็นิดนึง นะพ่อจ๋าวันนี้ลูกมาตรงนี้นะช่วยดูแลลูกด้วยแล้วก็ลูกขอให้ท่านเนี่ยอย่าทอดทิ้งพยายามทำแบบนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเสียงทิพย์มันจะคุยกันได้ ถ้าเราไม่ทำบ่อยๆจนเคยชินความเป็นทิพย์หรือความรู้สึกตัวเนี้ยมันเข้ามาแล้วมันจะขาดหายไปแล้วถ้าเราไม่ฝึกอ่ะมันจะขาดไปโดยที่บางทีมาเริ่มใหม่ หูทิพย์หายไปไหนละนะ เป็นอะไรจ๊ะเหนื่อยไหมร้อน มากันหมดแล้วเนาะ โอเคไป เดี๋ยวพี่มันปิดตัวนี้ก่อนนะคะอันนี้เทคนิค